อาจารย์คะตุ๊กตาปูนเหรอคะปูนเลยนะเอามาตั้งในบ้านได้ไหมคะ
จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากให้เอาของพวกนี้มาตั้งในบ้านอะ ถ้าตั้งนอกบ้านได้แต่ถ้าตั้งในบ้านไม่ได้
เพราะว่าอะไรอะ มันถ้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
น้องแพรเย็บผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีมีหุ่นพวก
มีค่ะมีค่ะ
แบบเสื้อไหม กลางค่ำกลางคืนเดินเข้ามาหลอนไหม
ชินแล้วค่ะ <laughs> มันหนูว่ามันก็ดีนะเหมือนมีเพื่อนอะ
<laughs> ที่ ที่ความชินคืออะไรเพราะมันไม่มีหัว
ของหนูมีหัวด้วย
เอามีหัวนี่ยิ่งดีเลยโอ้โห
<laughs> ของหนูมีหัวด้วย
เข้าเรื่องเลยอย่างงี้
แล้วหนูใส่วิกให้เขาด้วยมีผมนะ
เข้าเรื่องเลย เอออันอันนี้อันนี้เข้าเรื่องเลย คืออย่างเงี้ยมันไม่ดีมันอันตรายเข้าใจป่ะ
อ๋อจริงเหรอคะ
มันเป็นเหมือนร่างอ่ะ มันเหมือนร่างที่รออะไรที่มาเข้ามาแต่ถ้าหุ่นตัวนี้อยู่ในคอนโดอันนี้ยังพอบรรเทา
อ๋อ ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยหนูแยกห้องแล้วแยกห้องหมายถึงว่าอยู่คนละห้องกับ
แยกแยกห้องยิ่งยิ่งหนักเลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
ผมพูดเสมอว่ายิ่งทุกวันนี้ผมไปยิ่งทุกวันนี้ผมไปดูบ้านเนี่ยผมจะพยายามให้คนสมมติว่าเขาอยู่ในบ้านหลังนี้แค่สองคน
ขนลุกเลยอะ อืม
แต่ห้องเขามีสี่ห้อง ผมจะจัดยังไงก็ได้ให้คนอยู่ในบ้านหลังนี้สองคนให้ใช้พื้นที่เต็มทั้งสี่ห้อง ผมจะไม่มีห้องไหนให้เขาปล่อยว่าง ถ้าจะเห็นว่าช่วงนี้ผมจะไปดูบ้านนะผมจะแก้ก็คือห้องนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมให้นอนอย่างเดียว คุณต้องมานอนอยู่แล้วทุกวัน
อืม
ส่วนอีกห้องนึงคุณไว้เป็นห้องเก็บของใช่ไหมผมไม่ให้ให้เอาคุณเอาของออกมาให้หมดและให้คุณเอาโซฟาทีวีตู้เย็นตู้เสื้อผ้าไปไว้ในนั้นเพื่อที่คุณจะอาบน้ำแต่งตัวดูทีวีห้องนั้นแล้วคุณมานอนอีกห้องหนึ่งแสดงว่าใช้สองห้องแหละ
เอาแล้วเอาของไปเก็บไหนอะคะอาจารย์
ของผมพูดเสมอมาผมไม่ให้มีห้องเก็บของ
อ๋อใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผมใช้คุณใช้พื้นที่ของห้องคุณเต็มให้หมดอย่างเงี้ยไปไว้อีกห้องหนึ่งในเวลาที่แพรกำลังนอนไอ้ห้องห้องนั้นปิดมืดไฟไม่มีเสียงไม่มี
ใช่ ใช่ค่ะหนูทำเป็นห้องทำงานเลย
อะไรอยู่ในนั้น อะไรอยู่ในนั้น เมื่อความมืดกับความเงียบมาอยู่พร้อมกัน
เชื้อราค่ะ ไม่ใช่
<laughs> อืม
ไม่ใช่ หรอ
ถูกไหม ผมถึงบอกว่าอะไรที่มันเป็นรูปลักษณ์ที่สามารถเป็นร่างสถิตได้จะไม่แนะนำให้อยู่ในบ้านถ้าคุณจะไปไว้นอกบ้านอันนั้นได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณจะมาไว้ในบ้านผมไม่ค่อยแนะนำ
ของหนูอยู่ห้องคนละชั้นเลยค่ะอาจารย์
คนละชั้นไม่เป็นไรก็แล้วแต่
แบบห้องเก่าอะไรเงี้ย
อืมอย่างที่
ทำเป็นห้องทำงานเพิ่งเพิ่งย้าย
อย่างที่ผม อย่างที่ผมบอกไงว่า ถ้าเป็นรูปปั้นหุ่นเสื้อผ้าถ้าไม่มีหัวถ้าเป็นแค่จุกอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อก็คือไม่ เออ
อย่างนั้นไม่ค่อยน่ากลัวมันก็แค่เห็นตัวอย่างเดียวแต่ถ้ามีหัวมีแขนมีขานี่ก็เตรียมตัว
ของหนูมีหัวมีวิกด้วย มี มีวิกด้วยหนูแต่งตัวให้เขาด้วย
แล้วมันเกิด แล้วมันเกิดจากอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เกิดจากจินตนาการของมนุษย์เอง
อืม
เดินขึ้นไปไม่ต้องมีมั่งแหละเดินเข้าไปเขาหันหลังอยู่ถ้าเดินเข้าไปมันหันหน้ากลับมาหาเราทำไงวะ
ไม่ใช่แล้วก็เป็นห้องที่หนูเข้าคนเดียวด้วยหนูก็หลอนเลยเนี่ยอาจารย์ <laughs> ไม่มีเพื่อนเข้าไปด้วยนะห้องทำงานเนี่ยเอามาต่อกันอาบ้านอกแตกไว้ก่อนเนาะตุ๊กตาปูนอาจารย์ไม่แนะนำนะคะ แต่ก่อนนะอาจารย์จัดบ้านแบบเสือตามใจคุณสามีทุกอย่างใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาจัดบ้านแบบมังกรสามีเถียงทุกเรื่องและมีข้อแม้ตลอดขอความกระจ่างด้วยค่ะ
อืม ก็ <laughs> บ้านเสือเราใหญ่ไง <laughs> บ้านมังกรมังกรใหญ่กลับขึ้นมาแล้วเพราะบ้านมังกรผู้ชายใหญ่เพื่อผู้ชายก็ต้องมีข้อแม้อยู่แล้ว
อืม อ๋อแล้วเราเปลี่ยนทำไมอ่ะ
คือต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ย
เราจะต้องให้คุณผู้ชายใช่ไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงผู้ชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ผู้ชายทำงานได้ผู้หญิงทำงานได้แต่ในฮวงจุ้ยมันกำหนดให้ผู้ชายใหญ่
เรา equally ได้ไหมอาจารย์ให้เสมอภาคกันได้ไหมคะ
ถ้าคุณเปิดสองฝั่งเลยใช่ไหม
อืมอืม
ก็เป็นบ้านอกแตกอย่างที่เมื่อกี้เขาถามไง
นี่ไงที่เขาอยากรู้
อ่าเกิดเป็นบ้านอกแตก
อ๋อก็คือไม่ได้
คำว่าบ้านอกแตกคือใหญ่ทั้งคู่ พอใหญ่ทั้งคู่แล้วก็จะต้องมีปากเสียงกันเอง
อืม อ่าก็คือถ้าคุณเป็นสามีภรรยาก็ต้องยกให้คุณสามีเขาแต่ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะอยู่เป็นผู้หญิงล้วนแบบเนี้ย
ถูกต้อง อือหือ
อาจารย์
จัดเป็นเสือได้
อ๋อ
คือทำไมผมต้องให้ผู้ชายเป็นผู้นำ
ค่ะ
เขาบอกเอ้ยทุกวันนี้เท่าเทียมกัน
ใช่
จริงเท่าเทียมกัน
หนูเป็นผู้หญิงหนูก็อยากได้ความเท่าเทียมกันค่ะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่เท่าเทียมกันไม่ได้
คือ
พละกำลัง
หนูเป็นนักต่อยมวยเลยนะอาจารย์หนูแบบ
เห็นนะ ทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันได้ทุกเรื่องสติปัญญาหน้าที่การงานความสำเร็จความเก่งกาจทุกอย่าง
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันได้มีอย่างเดียวที่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันไม่ได้คือพละกำลัง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ถูกไหม
ก็จริงนะ
อืมเป็นสิ่งเดียวเลยคือสรีระร่างกาย
อืม อืม
ถึงบอกไงอย่างนี้แสดงว่าถ้าพูดว่าผู้หญิงจัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ผู้ชายจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสรีระเขาได้เต็มร้อย
อืม อืมก็
<laughs> ยังไงแพ้ก็ต้องเป็นรองอาจารย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้หนูเห็นผ่านๆอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอ่าเพศเดียวกัน ใช้ชีวิตด้วยกันถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายก็คือจัดมังกรไปเลย
ก็จัดมังกรไปเลยคำว่าจัดมังกรน่ะ
แล้วเขาจะตีกันไหมคะ
ถ้าจัดมังกรไปเนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ จะยุติความสัมพันธ์อื่นๆเลย ก็คือนอนมังกรแล้วไงก็คือนอนมังกรคือจะไม่มีความสัมพันธ์ของคนอื่นที่จะเข้ามาอีกจะมีคนมาจีบหรืออะไรเงี้ยจะไม่เอาแหละก็คือจะมุ่งในการทำธุรกิจอย่างเดียวแล้ว
อืม อืม อืมร่วมกันทำ
ใช่แต่ถ้าไม่นอนฝั่งเสือมีโอกาสที่จะเลิกแล้วก็มีใหม่ได้
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงผู้หญิง
อือฮึ
ก็ต้องจัดแบบ
เสือเลย
เสือไปเลย
ก็นอนเสือไปเลย
อ๋อแล้วถ้าเกิดคนนึงเมื่อกี้ที่หนูเห็นนะแต่หนูหาไม่เจอแล้วคือเขาบอกว่ามีคนนึงเหมือนเป็นคุณทอมเนาะ
อือฮึ
คือเขาก็คงจะแบบว่า แข็งแกร่งพอสมควรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราจัดมังกรเพื่อช่วยเขาได้ไหม
จัดมังกร ใช่จัดมังกรให้เขา
อ๋อถ้าเกิดเขาเป็นคนแบบว่าห้าวๆหน่อยแล้วดูค่อนข้างเหมือนผู้ชายใช่ไหม
ก็ ใช่ก็อย่างบ้านล่าสุดที่ผมไปดูอ่ะผมก็ถามเขาตรงๆเลยว่า
อืม
อยากจะได้อุปนิสัยแบบไหนถ้าคุณมีจิตใจเป็นผู้ชายแล้วผมจะจัดมังกรให้คุณเลยนะ
อ่า
เพราะถ้าผมจัดเสือไปต่อไปคุณอาจจะบั้นปลายชีวิตอยู่ดีกลับมาเป็นผู้หญิงเฉย
อ๋ออาจจะแบบว่ามีความคิดที่เปลี่ยนไปได้
อืม ใช่แต่ถ้าคุณนอนมังกรไปเลย
อืม
ทั้งชีวิตนี้คุณจะเป็นมังกรเลย
คือถ้าเราแบบมั่นคงแล้วอะก็อืมเราก็เอาแบบนั้นไปเลยแต่อาจารย์ก็มีคลิปที่เอ่อใน
ใช่
YouTube เนาะที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดบ้านแบบนี้อยู่ไปลงรายละเอียดในนั้นได้นะคะอันนี้เดี๋ยวบอกคร่าวๆนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ